ตอนสามโมง แล้วก็มีคิวต่อที่ โรงพยาบาลพุทธโสธร ท่านผอ.จะย้าย ก็ชวนไปคุยธุระด้วย ก็เลยบอกว่าวสันต์เธอมาคนเดียวผมไม่ต้องมา เขาก็แกล้งโทรอยู่นั่นน่ะ ก็เลยบอกเอามามาหน่อย เดี๋ยวเขาต้องขับไปส่งผมกับรับผมกลับด้วย เพราะจริงๆเขาห้ามผมขับรถแล้ว แต่ มัน ยังไงก็ไม่ได้ เพราะถ้ารอคนรถอย่างเดียวก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์มาเยี่ยม เพราะว่าทางเรืองวาตอนนี้เองอ่ะ ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ มีกิจกรรมอะไรต่างๆที่ให้ สมาชิกหอหรือสภาอุตสาหกรรมหรือว่าไลออนมา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ใหม่ๆในจังหวัดไม่มี ไม่มีที่จะประชุมไม่สะดวก ก็จะใช้ที่นี่มาตลอด เป็นเวลาสักยี่สิบปีได้อะ ที่ใช้ที่นี่ตลอดนะ แล้วก็เรื่อง อาหารการกินทุกอย่างที่นี่ก็พร้อม แต่ช่วงหลังเนี่ย กิจกรรมงานมันเองเยอะ ลูกน้องก็ไม่มี ก็เลยตัดกิจกรรมพวกนี้ลงไปบ้าง แล้วก็กำลังซ่อมแซมอยู่ กำลังมีการก่อสร้างอะไรพวกนี้อยู่ด้วย ซึ่งตามจริงๆแล้ว ลูกสาวก็ปลดผมออกแล้ว เป็นที่ปรึกษาเท่านั้นเอง แล้วมีอะไรเขาก็จัดการเขาไปเองหมด นะ วันนี้ก็ตกลงกันแล้วว่า ผมไม่ว่างจะให้ผมออกไปข้างนอก แล้วบ่ายๆกลับมาอีกทีหนึ่ง นะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างพี่บุญทองอย่างเงี้ยนะ ก็เจอกันค่อนข้างบ่อย พี่บุญทองบอกบอกกฐินหรือยังครับ
บอกแล้วครับเรียบร้อยครับ
บอกแล้วนะ ผมไม่ต้องบอกต่อนะ
วัดเกาะช้างครับ
เพราะเดี๋ยวอาทิตย์ที่ยี่สิบหก
ครับผม
ก็มีกฐินกับพี่บุญทอง
วัดเกาะช้าง
ครับ
ถูกต้องครับ